อันนี้ก็
แก่งที่ยาวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับแคปชั่นเที่ยวครับ วันนี้เราจะพานะครับ แฟนเพจแล้วก็ เพื่อนๆนะครับมา เที่ยวจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็คือที่แรกที่เราจะพาไปนะครับสำหรับที่นี่ก็คือ ทรัพย์ไพรวัลย์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรให้ทานให้ชมได้เล่นได้ชมได้ดูกันครับ ก่อนจะไปติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตามมาเลยครับ
ตอนนี้นะครับเรามาทานอาหารอยู่ที่ทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ช้างนะครับ ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับพร้อมด้วยที่นี่นะครับยังเป็นที่พักนะครับเป็นรีสอร์ทแล้วก็มีห้องประชุมแล้วที่สำคัญครับมี แพ็กเกจที่ท่านสามารถที่มาพักรับประทานอาหารรวมถึง มาดูเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ มาเกี่ยวกับศึกษาช้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาดูอาหารที่เราสั่งในวันนี้กันนะครับ มีเป็นพิซซ่าแล้วก็มีเป็น มาม่าผัด ขี้เมานะครับแล้วก็จะเป็นสปาเกตตี้แล้วก็มีสลัดนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันว่าอาหารที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ ราคาถูกนะ พิซซ่าก็ร้อย เท่าไหร่ร้อยนิดร้อย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อย ไม่ถึง140 บาทมั้งครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ข้าว มีเลย อร่อยอร่อย ได้ อร่อย แล้วก็มีนี่ครับ ผัดขี้เมา อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้นะครับ อร่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่แนะนำเลยครับ สำหรับช่วงนี้ ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวสักพัก <coughs> หลังจากทานอาหารเสร็จเราจะพาไปที่ ลำน้ำเข็กแล้วก็ตอนเย็นเราจะพักที่ เรนฟอเรสต์ รีสอร์ท กันครับ
ในช่วงนี้นะครับเราเดินทางมาถึงที่วัดพระมหาธาตุนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ของวัดพระพุทธชินราช แล้วก็ในส่วนของวัดนางพญาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นโบราณสถานนะครับ โบราณวัตถุสมัยศิลปะ สุโขทัยนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญ เพียงชิ้นเดียวที่ยังเหลือรูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งแสดงถึงความเก่าแก่ของวัด ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ด้านหน้าองค์พระปรางตั้งตรงบริเวณฐานมีชุกชีมีพระองค์มีอัสดารถประทับยืนประทานพรสูง 18 ศอก หันพระพักตร์ไปทางด้านทิศตะวันออก พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระนะครับ พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงมาข้างพระกาย เบื้องพระ นะครับ ก่อผนังปูนหนามีเสาไม้ค้ำยันไว้2ต้น สันนิษฐานว่าเดิมทำเป็นบันไดสำหรับขึ้นไปสูงจนถึงพระศอนะครับ และตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงบริเวณนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก็คือ แก่งม้าสีหมอกนะครับ ซึ่งที่อำเภอวังทองจะมีหลายแก่งเป็นอย่างมากนะครับ จะมี แก่ง หลายๆที่นะครับ แต่ตอนเนี้ยที่เราพามานะครับจะเป็น ชื่อว่าแก่งม้าสีหมอกนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่เนี่ยครับดูร่มรื่นแล้วก็มีร้านอาหาร แล้วก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงบริเวณนะครับ แก่งม้าสีหมอกนะครับ ซึ่งที่นี่ครับเป็นทั้ง ร้านอาหาร แล้วก็เป็นที่ให้ได้เล่นน้ำนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับเขา เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาเรียกได้ว่านะครับ เป็นแก่งที่ยาวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ สวยมากนะครับ เห็นไหมจะมีคนมาแบบเล่นน้ำแล้วก็มีเสียงน้ำไหล นี่ ซึ่งถ้าเป็นช่วงที่แบบฤดูน้ำหลากนะครับ ก็จะมีแบบล่องแก่งมาจากด้านบนนะครับ ก็คือพายเรือลงมานะครับ ก็จะมีล่องแก่งลงมานะครับ นี่คือสวยมากนะครับ นี่คือจุดสำหรับเช็คอินที่หนึ่งนะครับ บริเวณแก่งม้าสีหมอกอำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ